สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับในเกม Vanguard Zero โอ้ ฮ่าฮ่า ก็ <laughs> อย่าขำดิ ก็วันนี้ก็มาสุ่มนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากอะก็มาสุ่มเฉยๆ ไปเลย let's go 6 ครั้ง สุ่มของแกนบูกันเลย 6 ซอง ขอหมุนไวๆหมุนไวๆหมุนเยอะๆหมุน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 อีกหมุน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 อีกเกลือ เฮ้ย หมุน2 รอบโคตรเกลือเลย เกลือสุด
โอ้แบบไม่ขึ้นมือเลยว่ะพี่
แพ้แล้วแช่ง เฮ้ยได้ PG แกนบูอะ
ใช่ครับ เขียนเล่นแล้ว
คือเปิดรีบๆอะ ไม่อยากจะกด skip อยากดู ไม่อยากจะกด skip ลุ้นใบสุดท้าย โอ้โคตรเกลือเลย แต่ได้ double R 2 ตัว เมื่ออยู่ในนี้ทำการลงสนาม เอาการ์ดเท่าไหร่จากใน
ขนาดเปิดหาตัวเสริมยังไม่เจอเลย
deck ลง drop zone เพื่ออะไรวะ
เจริญนะ
ลดการ์ด อ๋อ ไอ แกนบูนี่มันทำอะไรนะชุบชีวิตใช่ปะ
อ่า
ลง drop แล้วก็ชุบนี่หว่า ผมต้องมารีวิวอีเวนต์นี้ไหมไม่ต้องรีวิวหรอกคนอื่นเขาน่าจะรีวิวไปเยอะแล้ว ถึงจะรีวิวไปก็ไม่มีคนดูนี่หว่า แต่ถ้ามีคนฟลุกเข้ามาดูล่ะ ไหนๆก็อัดละ อัดไปเลยนะก็อีเวนต์นี้ก็จะอยู่ด้านหน้าแรกเลยนะ อยู่ใกล้ๆกับอยู่ข้างบน RVP อ่ะ ก็จะเป็น clan event นะ กดเข้ามา จะอยู่หน้านี้ แป๊บนะผมขอรับของก่อน ผมเห็นเป็นโรคเห็นเครื่องหมายตกใจไม่ได้เลย
โอ้โหตกแดมเชี่ยเลยเนี่ย
<laughs> ที่พูดอยู่ก็น้องผมนะครับรุ่นน้อง
จะร้องไห้ว่ะ
ก็ อีเวนต์นี้ก็คือเนี่ยก็เล่นคือเล่นเก็บตั๋ว แล้วก็จะได้การ์ดแคนแกนบูแล้วก็จะได้หมวกอันเนี้ยแล้วก็มาสุ่มกาชา แล้วก็จะได้เหรียญนี้มาด้วยซึ่งเหรียญนี้ก็จะเอาไปทำเป็นแลกเฟอร์นิเจอร์ กับ ตั๋วสุ่มได้ นี่นะ ซึ่งผมเล่นระดับ normal ไม่ผ่านยังไงล่ะ ดังนั้นผมก็จะ quick fight easy ไปเลย 9 ตา ผมจะเอาหมวก แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ทำให้มันครบ 1,000 แล้วก็สุ่มไปทีเดียวเลยวะ เอา ไม่ขึ้น What เกมบั๊กเกมบั๊กว่ะน้องพี
ไม่รู้นะ
<coughs> ส่วนตัวผมก็เป็นคนเล่นการ์ดเป็นการ์ดนะยูกิ Battle Spirit Buddyfight
เราจะแพ้แล้วอ่ะพี่มันจะแพ้แล้ว
ก็น้องอ่อนยังไงล่ะ น่าหรือ
ไอ้เชี่ยแพ้จริงไอ้เชี่ยโอ้
น้องผมตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการลงแรง ส่วนผมน่ะเหรอเฮ้อ
โอ้โดนโอเฟสเออร์ลี่อัดเอาเรียบร้อยฮิวทิกเกอร์หน่อยดิ
ทำอะไรเรื่อยเปื่อย โอเค
เห็นแม่ไม่มา อีกรอบไหมคือโอเวอร์ลอดไม่ขึ้นมือเลย
เล่นไปสัก
มันยากจังวะ
6 ครั้งพอแล้วกัน แล้วผมกดผิด ไปกดไฟอีกรอบเฉย skip ไปเลย แต่น่าเสียดายอีเวนต์นี้แม่งกด quick แล้วแม่งไม่ได้ VP ว่ะ เปิดอีก2 ซอง
เล่นรอย่อเจอรอย่อเนี่ยนะ โอ้โหเป็นชีวิตที่เหี้ยมาก
เฮ้ย S S S ออกน้องพี ออกซองเดียวกับไอ้นี่เนี่ย
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรครับ
แต่เป็นของแกนบูนะ
โอ้แกบัว
ตัวที่บอทมันใช้อ่ะ
อะไร
ตัวที่บอทมันใช้อ่ะ ไม่ได้ฟอยล์ด้วย
เกียร์สามวะ
เกรด2กัปตันไนท์มิส
อ๋อ
ใน turn ของคุณ
สกิลไม่เอาละ
เมื่อกัปตันไนท์มิสอยู่ใน drop zone unit นี้ได้เพิ่มอีก 3,000 drop zone counter blast 1 retire rear guard แล้วก็ชุบการ์ดนี้ อู้ เอ้ยแต่ได้การ์ดเยอะมากเลยไอ้ของเนี้ย แกนบูเนี่ย
อืม
ได้ PG มาอีกแล้ว PG 3ใบแล้วเนี่ย
ที่สามใบเลยเหรอ
<laughs>
เกิน
แต่พี่ไม่ได้เล่นเด็กเนี้ย
เรียกว่า
ไอ้แกนบู
แกนบัว
เล่นไม่เป็นอ่ะ เล่นไม่เป็นสักเด็กอ่ะ รู้สึกว่าเล่นคาเง แต่ชอบคาเงมากเลย คาเงหลย ไปจัดเด็กแกนบู ไม่ใช่จัดอะให้บอทจัด auto เนี่ยผมอยากได้วิกตอรี่ ตัวมัน combo ดีมากเลย โอ้การ์ดฟอยเยอะอยู่ อ๋อใช่ แล้วก็ไปสุ่มกาชาปกติอีกกี่ครั้งวะ เดี๋ยวไปดูเอาแล้วกัน วันนี้สุ่มหลายอย่าง สุ่มต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะ ผมรีบไปฟาร์มเพิ่มแล้วก็รีบมาอัด กาชา เฮ้ย ทีมเอ็กชแนนอ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่ลุงพลอยนี่เอาไปทำอะไรได้วะ ไอ้น้องพี่รู้ปะเนี่ย ตู้หน้ามันตัวอะไรมา
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
โธ่ มีอยู่16ซองทุกคน ไปเลย 6ซองแรก
เฮ้ยโหดจังเลย
SSR ต้องออกแล้วจังหวะนี้ หมุนหมุน
โห normal นี่ปาดเหงื่อว่ะ
รอบแรก 2รอบ 3รอบ สวย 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 SSR ต้องมา
ไอ้เชี่ยได้คิกเหรอวะมันโกงอย่างวะเนี่ย โอ้
ค่อยๆเปิด
เลิกเลยเลิกเลย
2 ซองแรกยังเกลืออยู่
โอ้โห
ทำไมอะ
ยากจัด
ชุบ
เอาเฟสมา
โอ้ แต่การ์ดฟอยล์มารัวๆเลย เฮ้ย ขอ2ตัวได้ปะเนี่ย อย่าบอกนะมาตัวเดียวนะ โอ้ ซองที่5แล้ว เฮ้ย โอ้โห ซอง หยุดซองที่6เหรอ เอ้า เฮ้ย โอเวอร์ลอร์ด โอเวอร์ลอร์ดใบที่2ว่ะ
เฮ้ยโอ้จบแล้วอยากได้ว่ะ โอ้จบแล้ว ดวงดีเกินบางทีอะ
โอ้โห 6ซอง SSS มาใบเดียว
พี่ดวงดีจังพี่
มา 10ซอง
บอกแล้ว
10ซอง 10ซอง อีก10ซอง เดี๋ยวจะไปขิงน้องต่อละ
เออ โอ้โหผมนี่ดวงดีเหรอวะแม่งไม่ได้เคยได้คิดเลย
หมุนอีกหมุนอีกสวย สวย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขอ โอเวอร์ลอร์ด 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 กับ Blockade อะ <laughs> 2ตัวเนี้ย
จริงจังปะเนี่ย เฮ้ยมาได้ไงอะ
ขอก่อน ขอก่อน ยางใจเย็น แต่มันน่าจะมาอยู่แล้วแหละ
เฮียจะแพ้แล้วตอนเนี้ยแพ้ละเรียบร้อยดูทรงก็แพ้ละ
เฮ้ยสี่ นี่ได้ตัวคล้ายบัตเตอร์เบด จึ๊บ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  จริงไอ้ซองเมื่อกี้ผมคิดว่าเกลือนะฮะ หรือว่ามันจะมาใบสุดท้ายอีกวะ โอ้ย PG โอเค PG ไอโอราโคผมครบ4ใบแล้ว
โอ้ ไอคีย์บอร์ดอย่างโง่เลยโอ้ เจ็บได้คีย์อีก
อุ้ยโอ้หลอดมาโอ้หลอด โอ้หลอด3ใบแล้วเออ3ใบละ
สามใบเหรอ เหี้ยเอ้ย ถ้าของหนึ่งกับพี่ได้ผมแพ้มึงอะ
ลองต้องลองอย่างนี้เฮ้ยมาอีกไหมเนี่ยเฮ้ยนั่นไงมาอีก ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ค่อยๆไปค่อยๆสไลด์ไป ตุ้มเฮ้ยตัวอะไรวะ
เบื่อคนดวงดีว่ะ
โอ้โห SSR ออกซองเดียวกัน2ใบแคปหน้าจอเลยจ้ะ
เชี่ย
พี่ได้บล็อกเขตอีกตัวว่ะน้องพี่ <laughs> ใน
เฮ้ย
Ultimate Life Form Cosmo Lord
อะไรอ่ะ
ของโนวา นี่ดวงดีจัดเลย
อะไรอ่ะ
แคป
เบื่อว่ะ เบื่อคนขี้โม้อ่ะ
ไม่ได้ขี้โม้แค่ดวงดีเฉยๆนะครับ โอเคเพชรก็รอตู้หน้านะ
เฮ้ยยังมีเกินอ่ะบางทีอ่ะ
แต่โอราโคทำไมแม่งไม่ออกวะโอราโค SSR ช่างแม่งถ้ามันมาขนาดนี้ก็ต้องไป ไอ้นี่แหละ จะไปนารุคามิเฉยเลย <laughs> มันชื่ออะไรวะเด็กชื่ออะไรนะ คางเงโร่เออ
เฮ้ยนาโร่เฉย นาโร่ยังไม่มาเกมนี้
แต่คางเงโร่รู้สึก full option เลย
เราแพ้หมดมาสองรอบแล้ว
กด auto ไปก่อนเลย
โคตรเหนื่อยว่ะ
ทำไมใส่บล็อกเขตไปใบเดียวล่ะลูก เอาตัวนี้ออกมา ขอจัด trigger ก่อน มันแบ่งการ์ดไม่ได้เหรอโอ้โห
อ๋อ
โอเค ฮิว4รอ4ขี5ได้อยู่ เวนเมื่อโจมตีได้ soul charge ผมรีวิว skill ด้วยเลยดีไหมเนี่ย ตัวนี้ทำอะไรได้วะ Chain Attack เซอร์เทอร์แลนด์ เกรด2ตัวนี้ อ๋อ ไรประโยชน์ แล้วเอาคอมาทำไมวะ นี่ด้วย สรุปก็ต้องมาจัดเองอยู่ดี บอทแม่งชอบ
โดนแทง
auto จัดโง่ ไปเอา soul charge ไปก็ได้
มาต้องโดนแทงแน่นอน
ไอตัวตีแนวหลัง
โอ้
Front row vanguard หรือ rear guard During your turn เมื่อถึง turn ของคุณ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมีเกรด2หรือน้อยกว่า rear guard unit นี้บวก 3,000 แต่มันต้องอยู่ด้านหน้า มันเป็นตัวตีอะ ดู
โอ้
เล่นยากไงไม่รู้
เอาแทงก่อนเลย เอากล้าเลยจริงด้วย ตี20,000นี่ไม่ชอบเลยว่ะ
ไหนบอกไม่โกง
ก็มันโกงแล้วอ่ะพอเจอกับตัวเองมันโกงแล้วอ่ะ 20,000แล้วเว้ย
ก็บอกแล้ว
ข้าวอีกเหรอ โคตรเวรเลย
โอเค ได้แหละ อุ้ย ลืมเลย โอ้ย ใส่ชาร์จหลุด แกนบูก็จัดแล้ว ใช่ โอราโค
เฮ้ย เล่นพลาดว่ะ
เอ้โอราโค
ได้อยู่
PG
เครียดตายเลยวะเนี่ยเรา Normal ที่ปาดเหงื่อเหรอไอ้ที่
<laughs> ยากจริง
เออน่าจะอย่างนั้นละ เมื่อไหร่ชนะผมก็ชนะแล้ว ถ้าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว
เฮ้ย
จะได้ขี้จะได้ขี้พอจะได้ขี้เออ เดี๋ยวมันจะโม้อีกแล้ว
อืม
สวยได้ขี้แทน
โอเคเอ้ยเมื่อกี้ได้โนวามาอีกใบ
ชนะ ประกาศ final turn เลย สวย final turn ละ
แล้วพี่ได้ PG คือฟอยอย่างเท่อะน้องพี่ PG โนวา
จริงจังไหมเนี่ย
PG เออฟอยคือฟอยสวยมากอะ
ชนะใสๆแล้วเกมนี้ มาได้รับปิดเกม แท็กไปเลย สวยชนะแล้วอย่างนี้ จบเกม โดยปาเตอร์เบด ฮัลโหลพี่
ฮัลโหล
เอ้าเฮ้ยกูยังไม่ชนะอีกเหรอเนี่ยโอ้เวียนเอ้ยโอ้นึกว่าชนะแล้วปลายพีจี ไปเสร็จละอย่างนี้ชนะละ
อืมต่อไป ผมขอจัดเด็กก่อนนะ
เอาได้ฮิว อ๋อไม่ใช่
บัตเตอร์เบด4ใบแล้ว
เก็บ3 ดาวไม่ได้วะพี่
ไม่ต้องเก็บ
โอ้ อยากเก็บว่ะ พี่เลย
อือหือ ทำไม สนใจหนึ่งหนึ่งกันไหมน้องพี
เอาปะล่ะ
มา
เนี่ยขอส่งก่อนเผื่อได้อะไรดีๆ
จะส่งมาท้าดวลกับพี่งั้นเหรอ
กลัวสู้ไม่ได้วะ ไม่คือกลัวสู้ไม่ได้อะประเด็นอะ
เฮ้ย
ตั้งนะหนึ่งใช่ไหม
อืม
เอาหนึ่งจัดได้ก่อนจัดได้ก่อน สุ่มอะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้
ผม อ้าวเผื่อไปกดไมค์รูมโอ้โห
Overlord เหรอ Overlord เกลียดยิ่ง ไอคนดวงดีเนี่ย สุ่ม Overlord ได้3 ใบเหรอ
ฮะ เออเดี๋ยวส่งไปให้ดูเดี๋ยวส่งไปให้ดู
ที่ส่งได้ขนาด เวอร์จัด เวอร์จัดเลย แรกรหัสถูกไหม
แรกรหัสเฉย
วันหนึ่งเดี๋ยวผมจะส่งให้ดู สุ่มแล้ว โอ้เหี้ยว่ะ
คือดวงดีจัง
โอเค โอเคใช้ยากจัด
เสียงเบา เสียงเบา อยู่ดีๆเสียงก็เบา สงสัยจะกลัว อันนี้คืออะไร อีเวนต์เนี่ย อ๋อ อีเวนต์ open until ไม่ดิ
เฮ้ยได้พี ออราเคิลเฮ้ย เอาเอฟมาว่ะ เดี๋ยวพี่ผมจะส่งอีกรอบหนึ่งนะเกิดได้อะไรดีๆบ้าง
น่าจะไม่อ่ะ บางพี่ดวงไม่เท่าพี่อะ
เย้ดวงไม่เท่าพี่เฉย มา โอ้ยคนบ้าเลยส่งผมก็ขอได้3 ใบติด เหี้ยเลย
ไม่ ตอนนี้มี3ใบ ผมสุ่มไปอ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้3อันแล้วกัน
จริงจังไหมอ่ะ
เออ เท่ากับตอนนี้มีโอเวอร์ลอด3อัน
3 ใบ
3ตัว
อ่ะได้เอาหนึ่งหนึ่งกันเลยหนึ่งหนึ่งกันเลย
อ้าว พี่เพิ่งสุ่ม ขอสุ่มนี้ก่อน3 ซอง
มา เอารอย่อสู้เลยแหละมา
เกลือ อือหือ
เลขห้องมา
โอตาโค
เลขห้องมาพี่
แป๊บนะ เมื่อกี้พี่ไปสุ่มมา เกลือ นึกว่า SSS จะออก <laughs> คลิปนี้จะไม่ตัดอะไรทั้งสิ้น
ขี้เกียจก็บอกมา
มันเสียเวลา render อะ เออ ขี้เกียจ จริงตัดแล้วมันไม่โปรอ่ะ
เลขห้องมาที่พี่
เออ สร้างห้องอยู่
เลขเดิมมาเนี่ยหนึ่งนะ
เออ 11
เลขเดิมใช่ไหม โอเค
ไม่ใช่เลขเดิม ไม่ใช่เลขเดิม
เลขอะไรตรงมาตรงมา